อ่ะ เกมที่สองครับ เป็น Toxic Touch สลับไปอยู่ฝั่ง
ครับผม
blue side ครับ ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ครับ ส่วนซูซี่โซโซไปอยู่ฝั่ง red side ฮะ ต้องดูกันว่าจะ สองศูนย์ หรือจะมีเกมที่สามครับ ban phase แรกครับ Toxic Touch ครับ จิ้มไปที่ทางด้านของเอเรียและโยเนะฮะ นี่ครับ จี้จุดอ่อนของซูซี่โซเอ้ยจี้จุดแข็งของซูซี่ซันโซไปครับสำหรับโยเนะนะ ในขณะที่ซูซี่ซันโซครับ
ใช่ครับผม
จิ้มแบนไปที่เว็กซ์กับลีซินครับ อืม ยังคงแบนลีซินอยู่นะ
อืม ใช่ครับผมก็น่าจะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างจะเห็นได้เป็นประจำแล้วก็นี่ครับเกรฟโดนไปอีกหนึ่งตัวสำหรับทีม
อืม
Toxic Touch ที่แบนไปเนี่ย
ใช่ฮะ ครับ อืมเอาจริงแต่เราได้เห็นตัว top ตัวตัวที่เรียกว่ามัน โอ พี ใช้คำนี้จริงๆนะ คือถ้าหลุดแล้วหยิบก็คือโอกาสชนะสูงมากๆนะ
ใช่ครับ
อืม แล้ว last ban ครับซูซี่ซันโซจะแบนเป็นอะไรเอ่ย
ลูเซียน
โหแบนเป็นลูเซียนนะ เรียกว่าไม่ไหวครับกับ แอล พี User สี่สิบคนนี้ครับ แล้วนี่ฮะ
อุ้ย
เฮ้ย
ทันเดิล
สอนเชิง ไม่ไม่สอนเชิง
ใช่เมื่อวานเมื่อวานเล่นใช่ไหมผมเห็น
เมื่อวานใช่ซูซี่ซันโซเล่นทันเดิล
เมื่อวานเล่น
เอาฮะเขาสอนเชิงครับแต่เล่นให้ดูฮะทันเดิลต้องเล่นแบบนี้ฮะ
และ
อืม
pick ของทางด้านซูซี่ทูซานลูโซ pick แรกจะเผยเป็นตำแหน่งอะไรคุณคิดว่าอะไรอุ้ยโอ้โหไม่ทันเป็นโอกอดตัวแรกก็ไป
อืม
top lane นะฮะ
อืม เป็นเออร์กอดมาพร้อมไดอาน่าฮะโอ้โห แล้วเลือกกันอย่างว่องไวครับ ราวกับวางแผนมาไว้แล้วฮะ อืม
อุ้ยเซนจูนี่
เฮ้ย
เอาเอาโอ้โห คือเขาหยิบหยิบแชมเปี้ยนที่ทางด้านของซูซี่ซูซานซูโซเคยเล่นมาสองตัวแล้วนะ
อืมโห แล้วแบบนี้เฮ้ย คอมดุแน่ๆทำเล่นไปครับ
ใช่ครับ
เป็นไซรัสครับกับ pick ที่สามจากทางด้าน Toxic Touch ฮะเท่ากับว่าเปิด top jungle mid มาแล้ว ดังนั้นที่ซันโซน่าจะจบที่ jungle ปะหรือว่าไดอาน่าส่งไป jungle แล้วเลือก mid
ผมคิดว่าไดอาน่าไป jungle
ผมคิดว่าไดอาน่าไป mid
เอาแล้ว
ยังไงก็ได้ครับ นี่ฮะ แล้วมาจบที่
เจสหรือเปล่าน่าจะเป็นเจสแล้วล่ะครับไม่มีการเปลี่ยนตัว
อืม เจส mid ครับ แล้วไดอาน่าไป jungle จริงด้วยถ้ากับว่าขาด support กับ เอ ดี Carry นะ คิดว่าคิดว่าจะเก็บอะไรไว้
ใช่ครับผมก็
ถ้าสำหรับมุมมองคุณ
เก็บอะไรไว้เหรอ
เขาจะเก็บ อืม
โอ้โห
หมายถึงว่าเก็บอะไรไว้เป็น
ตอนเนี้ยเท่าที่ดู
last pick น่ะ ความหมายคืออย่างนั้น
อ๋อเก็บ last pick ของทางฝั่งซูซี่ซูซานซูโซใช่ไหม
ใช่ เก็บตำแหน่งอะไรไว้ last pick
ตอนทำไมเกมนี้ผมคิดว่าเขาได้เก็บ support เป็น last pick ยังไงไม่รู้อ่ะแบบ มันหรือหรือหรือแบบว่าอาจจะถ้าเกิดว่าไม่ไม่ last pick ก็คือแบบจงใจแย่งแต่ตอนนี้คือผมคิดว่าเขาอะน่าจะเก็บ last pick ไปที่จากอ่าไปที่ support
อืม ผมกลับคิดว่าเขาน่าจะต้องชิง สองร้อย ปีมาน่ะ
ใช่ผมคิดใช่ใช่
ถ้าในมองผมนะ อื
แต่เขาจะคิดเหมือนเราหรือเปล่า
ม ใช่ครับ เพราะตอนนี้ครับแบนมาเป็นทางด้านของคอกมากับนอติลุสครับ แล้วก็ในขณะที่ Toxic Touch ครับ ตัดมอร์กาน่ากับเทรชทิ้งไป ซึ่งตอนนี้คือ สาม ตัวที่หลุดออกไปเนี่ย มันเป็นตัวที่ทำให้ สองร้อย ปีเล่นง่ายขึ้นมากเลยนะครับสำหรับเฟริออส ต้องมาดูกันว่า จะได้เล่นหรือเปล่า หรือเขาจะไปตัวอื่นครับ แต่ตรงนี้ครับ
อาย่าครับ
จี้มาเป็นซาย่าก่อนนะ แล้วเก็บ last pick เป็น support จริงๆด้วย อย่างที่คุณ เจ เค เค บอกไว้ แต่ว่า Toxic Touch ครับ จิ้มไปที่อะไรดีฮะ และเหมือนจะ
เฮ้ย
เป็นคาริสต้าครับ
คาริสต้า
อืม คู่กับราคาที่ตัดไปทันทีครับ
โอ้โห
เอาฮะ จืดเลยครับ จืดจริงๆครับ แต่ว่าซูซี่โซโนโซเหมือนจะไม่เป็นไรฮะ ไม่เอาราคาก็ได้ครับ แต่จะไปจบที่อะไรเอ่ย ลีโอน่าเหรอฮะ อื
อืม
ม ยังลังเลอยู่ครับ
โดน่า
อืม แล้วเหลืออีกสามวิสุดท้ายครับ จบที่ลีโอน่าจริงๆครับ
นี่ครับ
เท่ากับว่า matchup เกมนี้ครับ เลนบนเป็นทรันเดนเจอเออร์กอตครับ jungle เป็นเซจูนี่เจอไดนาเลนกลางเป็นไซรัสเจอกับเจสครับ แล้วคู่ล่างคาริสตาราคานเจอกับซาย่าและลีโอน่าครับ อืม comp สองทีมนี้ยังไงดีฮะ
คอมสองทีมนี้จากทางด้านของ Toxic Touch ก่อนเอาจริงที่ผมเห็นอย่างแรกเลยเด่นเป็นสง่าคือ crowd control เยอะมากทุกตัวทุกตัวละครมี crowd control หมดเลยจะมีน้อยสุดแบบว่าอาจจะใช้ยากสุดคือไซรัสแต่ว่าที่เหลือเนี่ยที่ที่เรียกได้ว่าซีซีอ๋อเขาไปมีทันเดอร์อีกตัวหนึ่งนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยสามตัวก็คือฮาริซ่า ulti ของเขาราคานเซจูนี่เนี่ยคือแบบแทบจะจับตายได้เลยเปรียบเสมือนกับทางด้านของซูซี่ทูซานซูโซในในเกมที่แล้วนะครับ ทางด้านซูซี่ทูซานซูโซในเกมนี้ครับ ณ ตอนนี้ที่เห็นเห็นเข้ามาก็คือจะเป็นฝั่งที่ผมมองว่าเปิดก่อนได้เปรียบนะก็จะมีตัวอย่างเจส อย่างไดอาน่า มีอย่างลีโอน่าที่แบบว่า ถ้าเกิดว่าเขาได้มีโอกาสเปิดก่อนเนี่ย ก็สามารถที่จะอาจจะ burst damage ชุดเดียวทำให้ตัวละครทีมตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถที่จะเล่นได้แบบตายไปก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ในช่วงของการยืนเลนอ่า match up กันช่วง
อืม
top lane ก่อนเนาะทันเดอร์กับโอกอตทันเดอร์กับโอกอตเนี่ยผมค่อนข้างที่จะให้ภาษีในทางด้านของทันเดอร์เนี่ยค่อนข้างสูงในการที่เขาอะมีอ่ามีความสามารถในการสู้โอกอตเนี่ยอ่า ultimate อย่างเช่นการ subjugate นะครับ คืออย่างเอลกอตอะ Fear Beyond Death เนี่ยมันจะต้องทำให้ฝ่ายอะเลือดมันถึง อ่าประมาณหนึ่งก่อนมันถึงจะสามารถ execute ฝ่ายได้แต่ในขณะที่ Trundle น่ะมันสามารถที่จิ้มไปแล้วก็ มีหวดได้เลย แล้วมันคือมี sustain ที่สูงค่อนข้างมาก มันทำให้โอกาส burst ทางด้านของ Trundle ลงค่อนข้างยาก ส่วนทางด้านของ jungle ก็จะเป็นเซจูนี่กับไดอาน่าเนาะทางด้านของเซจูนี่อ่ะต้นเกมอ่ะเซจูนี่ผมมองว่าเป็นตัวละครที่ต้องการฟาร์มก่อน ก็คือเขาเดินเขาเดินเกมได้ง่ายนะ แต่ ในช่วงต้นเกมต้องต้องได้ฟาร์ม ถ้าเกิดว่าไดอาน่าชิงความได้เปรียบในช่วงต้นเกมอ่ะในการที่จะมา push เอา เซจูนี่ไม่ใช่ push เอาอ่าเขาเรียกว่า invade นะครับ invade เอาทางด้านของแคมป์ป่าเซจูนี่หรือว่าสามารถที่จะ solo queue เซจูนี่ได้กลางป่าเนี่ยอันเนี้ยผมมองว่าไดอาน่าจะได้เปรียบมากกว่า ก็คือพยายามจะปล่อยให้เซจูนี่ได้ฟาร์มฟรีทางด้านของไซรัสกับเจสเจสเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมมองว่า ค่อนข้างที่จะมีภาษีในด้านของการ poke คือเขาอ่ะมีระยะที่มากกว่าไซรัสแล้วก็ในการ poke แต่ละครั้งคือ damage ก็เยอะมาก แต่ว่าไซรัสเนี่ยเป็นตัวละครที่ถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะที่ไซรัสสามารถที่จะกระถำได้เนี่ยสามารถที่จะ trade กับไซรัสได้ทั้งวัน เลนล่างสองตัวนะครับผมมองว่า ด้วยความที่ทางด้านของทีม SUZiSuZanSuZo นะครับผมที่เป็นไซย่าเลโอนาก็คือต้องการที่จะเปิดก่อน อย่างมีอย่างตัวของเลโอนามีอย่างตัวของไซย่าดังนั้นผมมองว่าทางด้านของ ทีม Toxic Touch เนี่ยก็ต้องการที่จะรักษาระยะห่าง แล้วก็มีอ่าทางด้านราคาที่คอยตัดจังหวะให้ ส่วนเรื่องไฟก็เป็น ทางด้านของคุณ DNL ครับผมที่จะมาสานต่อในด้านนี้
หึ เอาอีกแล้วเหรอ
ผมโยนผมโยนให้คุณแล้วไงผมโยนให้คุณก่อนเลย
เอ่อ เอาจริงๆคือมุมมองผมเนี่ยเอ่อเอ่อ ทางด้านของ Toxic Touch เนี่ย น่าจะต้อง พยายาม เน้นการเล่น Early Game จะเป็นส่วนมากนะ เพื่อกดดันให้ทางด้านของซูซี่ซันโซเนี่ย
ครับผม
ไม่สามารถจะทำเกมได้อย่างที่ควรเป็น เพราะว่า <coughs> เงื่อนไขของซูซี่ซันโซเนี่ย หนึ่งคือไดนามันต้องขึ้นหกก่อนมันถึงจะ gank ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แปลว่าช่วงหกเวลแรกอะไดอาน่าโอกาสที่จะไปเติมในเลนอะยากมากแปลว่าเขาต้องเล่น หนึ่ง หนึ่ง หรือ สอง สอง ในเลนได้ให้ได้ดี ดังนั้นช่วงช่วง early game Toxic Touch เนี่ยสามารถช่วงชิงแล้วก็ ตักตวงความได้เปรียบตรงนี้ได้ เป็นอย่างสบายบอกเลยว่าสบายอ่ะคือไป gank ที่ไหนก็ได้ครับเซจูนี่เล่นกับทันเดนก็ได้เล่นกับไซรัสก็ได้เล่นกับคู่ล่างก็ได้ครับได้หมดเลยเพราะว่า อ่ะ เจส เองอ่ะโอเคเขามี skill หนีไหมมันก็มีครับถึงแม้ว่าจะการการใช้ Hextech Capacitor ในการที่ว่าเวลาเปลี่ยน stance เนี่ยเขาจะได้ move speed ขึ้นมานิดนึงมีทั้งได้ acceleration gauge ในการเพิ่ม move speed แต่ว่า เอาจริงแล้วความสามารถในการ reposition ของเขามันไม่ได้แบบว่าฉับฉวยขนาดนั้น Diana mobility ถึงแม้ว่าจะมีทางด้านของ Lunar Rush ครับใช่แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ ใช้แบบโดดๆได้มันต้องใช้ใส่ unit ฝั่งตรงข้ามนะเออกอดเองถึงแม้ว่าจะมีทางด้านของ Disdain แต่มันก็ไม่ได้สามารถจะ เรียกว่างัดมาได้นะ ดังนั้น อืม
ครับผม
ใช้คำว่า ซูชิซันโซต้องผ่านต้นเกม quest ของเขาคือการผ่านต้นเกมไปได้อย่างไม่โดนกดดันมากมายอะไรนะครับ แต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือทางด้านของ Toxic Touch เนี่ยแหละ ก็จะ เรียกว่าต้องช่วงชิงนี่แหละ ความได้เปรียบต้นเกมมาเพื่อที่จะได้จี้ช่วงกลางเกมได้อย่างสบายครับ โอเค เหมือนว่าในเกมจะพร้อมแล้วฮะ
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราตัดไปดูในเกมกันเลยดีกว่า มาครับ เกมที่สองครับของคู่นี้ฮะ เป็นทางด้านของ Toxic Touch ครับที่อยู่ฝั่ง Blue Side นะ
ครับผม
ในขณะที่ SUZiSuZanSuZo อยู่ฝั่ง Red Side ครับ เหมือนมีการ pause กันเกิดขึ้นนะ หลังบ้านบอกว่าเกมค้างนะ
อามีเกมค้าง
รอแป๊บหนึ่งฮะ มา เกมที่สองครับ ซูชิซันโซอยู่ฝั่ง
ครับผม
Red Team ครับ ส่วน Toxic Touch สลับไปอยู่ฝั่ง Blue Team ฮะ แล้วเหมือนว่ามีการพยายามจะเดินมา
อุ๊ย
รวมกลุ่มดักกระทืบครับ
เนี่ย
คำนี้เลยฮะ คำนี้จริงๆเลยครับ
ใช่ครับ
ยังไม่เห็นฮะ อุ๊ย ปรากฏตัวหนึ่งตัว ส่งไปส่งดูลาดเราสองตัว แล้วเห็นปึ๊บปับมาเยอะขนาดนี้ โอเคฮะ ไม่มีใครอยากบวกครับ
โอ้โฮ
ทุกคน safe ฮะ โอ
อุ๊
้
ย แล้วยืนจะดักครับผม แต่เขามีวอร์ดนะ
ยังฮะ
นี่ครับ
ให้ airtime เลยฮะสี่คนครับ
ยัง ยังครับผม เหมือนจะ เดี๋ยวนะ
นี่ไง double dagger ไปหนึ่งทีฮะ รู้แล้วครับว่ามีวอร์ดไว้ครับ แล้วก็ได้ข้อมูลด้วยว่าออนเซนเริ่มตรงไหนอะเอ้า แต่ว่าเหมือนเดินหลอกครับ โอ้ยอมเดินยอมยอมยอมเข้าเรียนช้าครับ
อุ๊ย
โอ้แล้วส่งอภิยุทธที่ศูนย์เข้าเลนไปเลยครับ แสดงว่าน่าจะมีการดัก เอาละฮะ ตรงนี้เจสเข้ามาวอร์ดบริเวณแรปเตอร์ทิ้งไว้ด้วยครับ
โอ้โฮ คือเกมนี้ต้องบอกเลยว่าทางด้าน Tox Toxic Touch เนี่ยกล้าเล่นขึ้นมามากแล้ว จากเกมที่แล้วเหมือนว่าเขาแบบมีกำลังใจแล้วอะครับ แบบมีจะทำอะไรก็คือกล้าไปหมดแล้วอะ
อืม อืม แล้วนี่ฮะ ข้างล่างครับ ดันสูงครับ อือหื
โอ้โฮ อื้อฮือ
อ ลึงกระชากนี่ฮะ ความสามารถในการเรนครับ คอสเพย์เป็นลำมัด แล้วก็หันมาตี minion แล้วก่อนจะกระชากนะฮะ แล้วมันได้ cooldown กับ mana คืนด้วยนะ เวลากระชากสำเร็จ แล้วแทงมาจังหวะนี้
ใช่
all in เข้ามาจะโดนราคานขัดจังหวะไว้ และรู้ว่าลีโอน่าไม่มี skill ออกครับ ต้องจ่ายแฟดไปหนึ่ง right click แต่ไม่ทัน แล้ว โอ้
โอ้โฮ ย
เสียแฟดฟรีไปหน่อยครับ แต่ว่าบีบให้ริวนะต้องกลับบ้านครับ อืม ดุเหลือเกินครับ คู่ล่างของฝั่ง Toxic Touch ฮะ
ดูดูโอ้โหดูดูดูเอาอีกแล้วฮะ
ครับ
ดูครับโอ้โหไม่กลัวอะไรแล้วอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ตรงกลาง first blood ไปแล้วฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูครับ ขอดูงานได้นี้ก่อนว่าจะดีไหน knock up ไปหนึ่งที จิ้มจึก จิ้มจึก พยายามจะเบรดคอลเลอร์มาแต่ว่านี่ฮะ
ไม่แล้ว
อื
โอ้โห ดุเกิน
จริงครับ สุดจริงครับคู่ล่างแต่ข้างบนครับ ขอ airtime หน่อยและนี่ฮะเอากระบองฟาดหัวไปหนึ่งทีครับ
โอ้โห
ออร่า solo kill ไปครับ
สามนาทีสามเลนนะ
โอ้แล้วมาจังหวะนี้แบดบอยครับ จืดครับ เพราะว่าเขามีวอร์ดครับ จะเอา wave นี้ก็ไม่ได้ เพราะว่าเกรงใจครับ เจ้าของเลนบอกอย่าอย่าเพื่อนอย่าอย่าทำอย่างนั้น no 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 no
No no teleport แล้วนะ teleport นะ no no
อืม อุ้ย แล้ว
อุ้ย พลาดสอง
ไม่สองไม่เท่าไหร่รถถังครับ ลง teleport ลงมาไม่รถถังด้วยโอ้จืดครับ
รถถังด้วยอื้อหือ
หน้าเจือนเลยฮะ ลงมาวันนี้ โอ้แล้วทันเดิลครับ กลับไปออกมาเป็นชีนชิ้นแรกเลยครับ โอ้โห
เน้น trade หนักๆแล้วผมเกมนี้สามเลนคือได้ไป คนละคิว โอ้โห การเงินนี่คือแบบแทบจะ นำนำขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
ใช่ครับ โอ้แล้วนี่ครับเป็นกลางเดือดครับโอ้โหคอนทุบได้ไปหนึ่งที แต่ว่ามีคนมารอแก๊งครับ น่าจะรอให้โนวาต้องเสีย เอ้า แล้วไม่รอเขา แอปคอนก่อนครับ
ไม่รอครับ
โอ้ เอาผมนี่ เบิดคำสิเว่าวเด้อ ข้างล่างออนเซนพยายามจะมาแก๊งครับ แต่ว่าตัดติดวอร์ดครับ น่าจะรู้ตัว อันนี้ก็คือวอร์ดไว้ลึกมากบีบไม่ให้ทางด้านของคู่ล่างมาเล่นได้ แล้วตรงนี้มีการติ๊กจะเข้าเลนกลางครับสำหรับทางด้านโนวาบอกมาหน่อยฮะรอให้ขนาดนี้แล้ว ใครจะเอใครก่อนมีแฟดเอนเกตนะครับ จะใช้หรือไม่แต่ว่าลึกไปครับ อืมมาเห็นนะ สะบัดไปหนึ่งทีไหมบับไปหนึ่งครั้งครับ
อุ้ย
แต่ว่าเขายังไม่เข้าฮะ ปนมว่าเลือดน้อยครับ แบดบอยฮะ ยังไง สะบัดลูกตุ้มไปหนึ่งทีอุ้ยโดนสองคน แต่ติดสองแตกแล้วยังไงจะชนหรือไม่ปาบชนไปสามแตก แต่ข้างหลังแฟดไปเคาะหนึ่งทีแล้วเอาแอปคอนวืดไปครับ ตายคาที่เป็น solo kill จากทางด้านของมิสเตอร์บานาน่าครับ
อืม
แล้วเหมือนออนเซน เกือบตายครับ โอ้ อยู่ดีก็ได้เห็นจังหวะงงฮะ ปกปิกเดินมาวอร์ดไว้ครับ การแบดบอยมาซ้อนนะ แต่คู่ละเอดีละเอดีเขากลับบ้านไปแล้วครับ
ใช่ครับผม เมื่อกี้ตายครับผม trade ไป
อืม ตอนนี้เราเลนบนนี่คือทางด้านของ Toxic Touch นี่สบายแล้วครับ เนี่ยครับ trade มางัดแล้วไงต่อขอเอ็กซอร์สวน
นี่ครับ
ฟาด ฟาด งับไปไบเด้งมาหนึ่งครั้งขออีกหนึ่งไบคิวบับเรียบร้อยครับแล้วเทสเด้งขึ้นมา
อื้อฮือ อื้อฮือ อื้อฮือ
ไฟอัมครับ เด้งนี่คือแบบน่าเกลียดมาก และยังมี passive ของทันเดิลด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
บอกเลยว่าเนี่ยครับ ขึ้นมาเลือด อืม สบายฮะ
ยืนชิล ๆ งับหัวคม ๆ
ใช่แล้วดูสังเกต spell ของทันเดิลครับ นี่คือการเล่นทันเดิลจริงๆ แบบว่าเอาแบบว่าไม่สนเลน ไม่สนไม่ไม่สน teamfight ครับ เน้นเลนอย่างเดียวครับ Exhaust Ignite ครับ คือผมต้องการจะหนึ่งวีหนึ่งกับคุณ
อื้อฮือ
หนึ่งวีหนึ่ง only ฮะ เอาแล้วลองแทงเข้ามาครับสำหรับ
อ้าว
ข้างบนงัดมาเหมือนกัน ไปเล่นหลังบ้านเขาแล้วปาไปปาไป ขออีกหนึ่งไลคิก
อุ๊ย
ตายคาที่ครับ
อุ๊ย
กับบ่อครับ โอ้ระเบิดครับตอนนี้
โอ้โฮ ไม่ได้ฟาร์ม สามศูนย์
ใช่ครับ
ครับผม
ผมว่าเลนบนนี่คือไปแล้วหนึ่งเลนสำหรับซูซิซานโซ comeback ยากเหลือเกินครับ
ใช่ครับ
ตรงกลางครับขโมยติเบตมาไม่คุ้มเท่าไหร่แต่ตรงนี้ข้างล่างเหมือนจะหัวกันหนักกว่าแล้วปุ๊กปิ๊กคำไม่อยู่แล้วที่เซริเบตดึงออกมาเฉยพีคิวเด้งขึ้นมาเอลพียูที่สุดพยายามจะตีตีแล้วเรนเก็บคิวไปยังไงครับเหลือเพียงแค่ซาย่าคนเดียวซาย่าพยายามกด
อ้าว อ้าว
double dagger มาพยายามจะตีให้โดนปุ๊กปิ๊กแล้วรอเบตคอลเลอร์อยู่แต่นี่ครับออนเซนมารับข้างหลังแล้วสวัสดีขอเอาหน้าน้อยหน่อยตีไปชนไปหนึ่งครั้งอาติเซาปาไปแต่ตอนนี้เอ้าแล้วไปโดนขนนกจิ้มตาแตกไปครับแต่สุดท้ายครับไม่รอดครับเป็นออนเซนเก็บคิวไปครับข้างล่างอย่างดี trade กลับมาได้แต่เลนกลางครับเป็นโนวาเก็บคิวมิสเตอร์บรนด้าไปฮะ อืม ราคาเมื่อกี้นี่คือ อืม
เออ เข้าไป ปึกเข้าไปหายเลย
อืม อืม นี่ครับข้างบนนะ ภาพ ภาพคนช้ำใจครับ คิวรองเท้ามาตั้งแต่ทีพีแรกแล้วก็จืดครับทำมันมันยังทำอะไรไม่ได้จริงครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วแบดบอยมาปักหวาดให้อย่างนี้ครับ เอาเราพยายามจะเข้าไปเล่นครับเห็นว่าขึ้นหกมาก่อนแล้วไงต่อออนเซนพยายามจะขึ้นไปครับแต่เขามีอาร์เตียเซาครับมุดขึ้นไปได้ฮะ อืมอยู่ดีได้เจ็ดสิบห้าโกมานะไอ้สามสิบโกนะแบบงง
โอ้โฮ เจ๊ต้น แล้วอย่างงี้ผ่านไปจะเล่นเนี่ย
แล้วตรงกลางครับ
กลางครับ
อุ้ย สุดปลายทางคิงสเลเยอร์ฮะ
อื้อฮือ เมื่อกี้ถ้าโดนอะบอกเลยว่า เจสน่าจะไม่รอด
เข้า
เพราะว่าโดน คือมีซัปพอร์ตมารอซ้อนแล้วอะ
อืม แล้วเหมือนมีคนจะวิ่งเข้าล่างครับ ผมว่าข้างล่างนี่มีแน่นอนปุกปิกปักวอร์ดมาแล้วริวได้อยู่ position นี้ไม่สวยแน่นอนครับจริงจิ้มจึกไปน็อกอัพบางทีบีบแฟดครับแล้วโยนเกชิพิซันไปยังไงต่อเขาจะเอาจุดจริงๆเหรอคนนี้ครับ
อื้อฮือ โอ้โฮ
อือ
<chuckles>
แบดบอยครับ มารอ ยังไง ปุกปิกจ่าเอทักหน้าไป knock up ไปหนึ่งครั้งซันเบรกจังหวะไว้แทงเข้ามาแต่ริวหน้าระเบิดไปก่อนเอ็กซอร์ไปแล้วยังไงครับปุกปิกยังคำมาอยู่บีซอฟบอสพร้อมกับเฟดคอลมาปาไปเด้งสองครับบล็อกเก้าสองเด้งหรือเปล่าไม่รู้ตำรวจไม่มาจับแต่ว่าตรงนี้คู่ล่างต้องถอยแน่นอนครับเพราะมีคนจะรอล้อมจับจากข้างหลังอยู่มาเร็วครับออนเซนเพื่อนบอกว่ามาแล้ว เอ ดี carry บอกมาไวกว่านี้หน่อยจะไม่ไหวแล้วอยากเข้าฮึบฮึบฮึบไหมจ้องหน้าแล้วพุ่งตรงไปยังราคาในสายยาปรับไปสแฟตเรียบร้อยคอหัวแตกไปตามมีทางด้านของแบดบอยครับจะกลับยังไงครับรอเวฟเข้าระดับรอความตายหนึ่ง
ปึ๊บ
สอง สามมุดไปแล้วไม่ได้อัลติเมทลงมาด้วยครับเพราะว่าไม่มีครับโอ้เรียบร้อยครับ
อื ม
เพร์ลเคสเทก็ไม่ช่วยอะไรครับโลไม่เด้งฮะแล้วปุกปิกอืมอืมเลือดมันหน้าเหลือเกินครับแต่ว่าสุดท้ายออนเซนครับไปเก็บบังกรให้ทีมต่อฮะอืม
อืม ใช่ ตัดกันมาทันเดิลครับผมโอ้ตรงนี้ item ขึ้นมาเพราะอีกไม่นานนะกลับบ้านรอบนี้ได้สอ่าดีวายซันเดอร์ละเนี่ยฮะฟาร์มแบบซีเอสนำไปห้าสิบห้าตัวโอ้โห
ครับ
สามคิวเนี่ยโอ้โหดูดิ
โอ้ โอ้โหไปสุดท้ายออร่ายังไงยังไงเพื่อนมารับแล้วตายเถอะครับ
ยังไง โอ้โห
เอาเอาโนวาอืมขอเล่นมั่งขอเล่นมั่งยังไงอืมเกือบออกไม่ทันนะแล้วข้างล่างครับที่ผมพาแบบแคปโชว์มาไม่ได้จริงจังเนี่ยปุกปิกวุดมาข้างหลังแล้วเหมือนอยากเล่นแต่ว่าผ่านโหมดไหมเขาเห็นนะอืมแล้วทันเดิลไปเอเซนริเวอร์ครับสำหรับชีนนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
อุ้ยอุ้ย
กลางครับสัดกันนะอืมอีกนิดเดียวฮะ
อื มโอ้ถ้าไม่สุดระยะให้ผมบอกเลยบวกกันรัวๆโอ้โหดูครับ
ใช่ครับนี่นี่ฮะนี่ฮะขโมยติเวตมาแล้วไงต่อไกลล่างแล้วก็อืมแค่นั้นละฮะ
ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรจริงๆสำหรับอัลติเมทของเจส
นี่ฮะหนึ่งทีครับบาปไปพยายามจะฝืนเข้าโดนขอเข้าป้อมมาเกเชียพิซันล็อกรูทสโลไว้ได้แต่ว่าฟรีทางด้านของมูนฟอลลงมาจากแบดบอยแต่แบดบอยไม่รอดแน่นอนครับขอหนึ่งร้อยฮิตปิดคิวไปมีเจอบานาน่าต้องถอยครับแล้วตรงนี้ครับทางด้านแอปเปิลลงมาเติมแต่ว่าบานาน่าบอกว่าแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มใครก็ได้ครับมาช่วยหยุดตรงนี้ดีฮะไปสามครับมาสามไปสามมาสองไปสองมาหนึ่งก็ไปหนึ่งฮะโอ้โห
อุ้ย เสียแบบนี้ไม่ได้แล้วผมตอนนี้คือทางด้านของเดียนอ่าดาน่าไม่สามารถที่จะทำเกมได้แล้วครับตอนนี้
ครับอุ
โอ้โห
้ย ได้ไหมได้ไหม มาครับได้ครับเฟดซิลไปเฟดคอไปบับน็อกอัพมาแต่ยังไงครับเฟเดอร์ซอมไปแล้วไงต่อชามส่วนมาด้วยควิกเดตแต่ว่าเห็นแล้วมีคนมารอรับแบดบอยพยายามจะกดเคสไซไปหนึ่งจังหวะทำไม่เข้าครับไม่กล้าเข้าครับโซลาแฟร์ไม่พร้อมครับ หมายถึงเพื่อนจะเลือดไม่พร้อมครับ
ใช่ครับอื้อหือ
อืม แล้วยังไงต่อครับจังหวะนี้ Solar Flare ไปครับพื้นเป็นรูฮะ อืม
จะจะได้ turret แล้ว สิบสอง นาทีทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง
ใช่ฮะ
นี่ครับดูฮะ โอ้โหเดินหลบแบบเอวผิวๆนี่ครับโบอีกแล้วฮะ โอ้โหแล้วมีเอเวอร์ฟอร์สลงมาตรงกลางหัว
ครับผม ไม่รอดครับนี่ไงฮะประโยชน์ของไฮแจ็คของเจสมาครับเอามายิงครับ
โอ้โห นี่ครับผมเราเปิดทางด้านของตัว Referral ขึ้นมา
ครับ
ได้ turret เลนกลางแน่นอนครับผมซึ่ง first turret ก็ได้ไปแล้วนะสำหรับทันเดิลที่อยู่
อื ม
top lane นะครับ
ตอนนี้คือ
เลนล่างก็จะได้อีก
โหแล้ว สิบสอง เค โกครับผมว่าตอนนี้การเงินไม่ใช่ปัญหาที่ที่ต้องห่วงแล้วครับห่วงแค่เรื่องของว่า จะจะยื้อไว้อีกนานไปแล้ว all in ขึ้นมาขนาดนี้โอ้นี่ครับความสามารถในการ pick off จาก comp ที่ มันควรเป็นครับ pick off ได้ต้องเล่นต้องโถมในช่วงกลางเกมครับ
ใช่ครับ
อืม
แป๊บเดียวเสียสี่ turret ทีนี้มันจะกลายเป็น การคุมพื้นที่ของทางด้าน Toxic Touch แบบเต็มๆครับพวกเขาลุกล้ำเข้ามาในป่าได้แล้วคือมันเหลือแค่แบบ อ่า turret เลนบนกับเลนล่างนะครับที่ยังคงเป็น tier สองอยู่เนี่ยตรงกลางเปิดขึ้นมาอีกแล้วโซนผลักออกไปแล้วเข้าไปต่อข้างล่างก็ trade ไปเหมือนกันเป็น Rampage นะข้างบนก็ trade เหมือนกันโอ้โห
อืม อืมเอาเลยฮะ อยากได้ตรงไหนครับ airtime เอาไปเลยฮะ อืม จืดจัดๆเลยครับ
หนักครับผมเกมนี้หนักมาก
แล้ว engage เข้าไปครับไม่ได้ออกโอ้ย Feather Storm ช่วยอะไรแล้วไงต่อไหลไปจึกหน้าแหกครับ โอ้โนวาขอ dive หน่อยฮะ เอาครับเอาใครใครต้องการ airtime ครับเรียกมาฮะ เอาครับ engage เข้ามาขัดไปได้หนึ่งทีจิ้มไปจิ้มไปตีบ้านแล้ว Solar Flare ลงพื้นฉายแสงไปครับหิวแสงใช่ไหมฮะเอาแสงไปเลยฮะ อืม ตรงกลางครับมีคนอยากได้ฮะ
โอ้โห ไม่พักแบบนี้ไม่พักจริงๆบวกกันยันจบเกมฮะ
ครับ
สิบห้านาทียี่สิบห้าคิว เหลือจะเชื่อครับ
อืมตอนนี้นี่คือดูสุขภาพแล้ว อู้หูแฟดไปเล่นเล่นเล่นแล้วดึงไหมปั๊บขอหนึ่งเรนเรียบร้อยครับเหลือเลียวหน้าคนเดียวแบบเหงาๆเอเวอร์ฟอร์สเบรกจังหวะไปไม่ให้ดีแล้ว
โอ้โห
right click หนึ่งทีฮึบแต่ว่านี่ฮะขโมย Solar Flare มาเอาลงหัวไปเลยแล้วกันนะ อืม แล้วเข้ามา all in ใส่เข้าไปป้อมไม่ตีครับตีคนก่อนนะครับเอาคน
โอ้โห
triple kill ไดมันฆ่ามันกระทืบมันแล้ว quadra kill ไปแล้วขอ pentakill ได้หรือไม่เฟบิออนเดสเฟียมาแล้วจะมี penta ในทัวร์นาเมนต์เป็นครั้งแรกครับ pentakill กับโนวาและไซรัสของเขาฮะโอ้โห ไปต่อไหม เอเวอร์ฟอร์สบีบจังหวะสวยดึงปึ๊บปับแล้ว
อืม อื้อหือ
เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอฮะ นี่เขาเกิดมาหกชีวิตแล้วนะ หกแล้วนะ
ใช่
<laughs>
อยู่ในระยะเทรดได้ทั้งเกม
ใช่ฮะ อุ้ยนี่ฮะประตู Hex Gate Open ฮะ ในที่สุดเราก็มีโอกาสได้เห็นลูกเล่นอะไรแบบนี้นะ
ใช่ครับผมแบบนานนานๆนะเฮ้ย
อันนี้คืออะไร หลุด หลุดหลุด หรือว่ามันเป็นแผน เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงคนนี้
โอ้โหยังรอดอ่ะ
เฮ้ย ของจริง โอ้ โอ้โห
โอ้โหคือแบบ ตายตายกันคนละหนึ่งคนละสองเท่านั้นเองอ่ะอ่าถ้าคุณดูถ้าเกิดว่าดูสกอร์กันแบบ เนี่ยดูครับหนึ่งทุกคนมีแค่คนเดียวคือราคาที่ตายสอง
ใช่ฮะ เอาอีกฮะ ขอ content airtime อีกแล้วครับผู้ล่างตรงนี้ โนวาครับยังไม่ได้กลับบ้านไปเติมของนะยี่สิบห้าเมใจโซซิลเลอร์สแต็กครับ
ใช่ครับ
อืมรอเซเลบเบตมาได้หนึ่งทีไงต่อ แอปคอนไปแล้วแอปดักไปแล้วสะบัดไปเชนแลชครับโดนคอซันไว้ ยังมีเฟบิออนเดสอยู่แต่ตรงกลางครับไปยื้อเวลาไว้ให้แล้วได้หน้าตัวระเบิดไปแล้วทันเดิลพยายามจะเล่นโซล่าเอโซโลคิวที่ข้างบนตรงกลางเออกอดไม่ไหวแต่ตรงนี้โนว่าปาไปครับยังคำไว้อยู่สะบัดไปหนึ่งทีขอทำ
อื้อหือ
damage หน่อยแล้วปาไปทัดเทนขึ้นมามีเฟดคอมาตึมแต่ triple kill ดอนเซนแล้วเป็น quadra kill เอาอีกแล้วฮะ เฮ้ย
โอ้โห
โอ้แล้วนะ จี จี คอแล้วมั้งครับ แบบนี้ฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห สุดจริงครับ
ทั้งเกมมันคือแบบเหมือนกับว่าเกมที่แล้วพอรู้เชิงแล้วเกมนี้คือ เปลี่ยนสไตล์การเล่นเลยกลายเป็นว่า คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กล้าเล่นทั้งเกมอะครับ
ใช่ครับ อ่ะ ส่งท้ายครับแปดตรงนี้ฮะ หนึ่งไว้สุดท้ายขอแบบ penta หลอมๆ ได้หรือไม่ ยังไง all in เข้าไปทุกอย่าง ตีฟรี เอ พี ยู สี่สิบ ไม่ได้แล้วครับตรงนี้ ชามคาบอลอันนี้เลเซอร์เผาหัว แล้วเหลือเพียงแบดบอยคนเดียว จิ้มจึกไปครับเป็นไฟแบนเอทส่งท้ายครับ
อื้อหือ
หนึ่ง penta หนึ่ง quadra หนึ่ง triple ครับ คนละคนกันฮะ แล้วเรียบร้อยครับ ชนะตกเป็นของ Toxic Touch ครับ สองศูนย์นะ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปในวันพรุ่งนี้ครับ
ใช่ครับผม
มีอะไรจะพูดไหมฮะ เกมนี้ครับ
เอาจริง มัน ไม่ผมไม่มีอะไรจะพูดนะคือมันแบบ คือมันชัดเจนเลยว่านำตั้งแต่ต้นเกมคือแบบต้นเกมได้ปุ๊บแล้วมันไหลยาวไปเลยอะ
ครับ ยาวจริงฮะ แบบ
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรหยุดเขาอยู่จริงๆครับ กับผู้หนุ่มออร่า เล่นคนเดียวครับ เล่นบน ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นครับ
ใช่ครับ
มุ่งมั่นกับการเป็น solo player ครับ <laughs>
<laughs>
คุณดูดิ Exhaust Ignite มาดิ
นับครั้ง นับครั้งที่เขามาเลนอื่นได้เลยอ่ะจริงๆหรืออาจจะไม่มาเลยในเกมที่แล้วคือแบบดันแต่ top lane อย่างเดียวรอเซจูนี่ไปช่วยดันแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เรียกว่าชัดเจนครับ มุ่งมั่นของจริงครับ แล้วเลนกลางโนว่านี่ก็ตอนแรกดูแบบไม่ค่อยมี airtime นะ แต่ว่าไปไปมา
ใช่ครับ
pentakill เฉยฮะ แล้วไหนจะออนเซนอีกครับ ที่เก็บ quadra ไปด้วยครับ ก็ตามนั้นฮะ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศไปครับ ไปรอผู้ชนะจากแมตช์หน้าครับ เกมหน้า เอ้ย แมตช์หน้าดิ เออ
ใช่ครับผม
อืม